การครับ
อ้าว อันนี้
เฝ้าอาการ
น้าเสริมมารับวัคซีน เจ้ามาหลังหมูไปเข้าไปโลด
มาหลังหมู่
หลังหมู
ว่าแล้วเขามือมันได้ยัง
อ่า
โซ่เบ้าก็ต่อมาเลย
มาแล้ว อ้าว มีข้าวมีมาม่าด้วย
ใช่ค่ะเพื่อนเป็นผู้เป็นผู้สูงอายุค่ะ เป็น
อ๋อ ผู้สูงอายุ อ๋อ มาเท่าทางพี่ ไม่เข้าทางนู้นทางนั้นนะคุณหมอ เออนี่แหละเราวัดความดันลงชื่อ แล้วก็วัดความดัน แล้วก็ชั่งน้ำหนัก วัดไข้ละบ่
ชั่งน้ำหนักเด้อ
มาแล้ว
กลับแล้วบอก
สิละเดี๋ยวอยู่ทางในอยู่ข้างใน
จะชั่งมันเลยหรือเปล่า
แต่ช่างเท่าไหร่ล่ะเจ็ดสิบ
เจ็ดร้อยสิบเก้า
เจ็ด เจ็ดสิบโลเจ็ดสิบโลเจ็ดสิบเอ็ดโล
เจ็ดสิบเอ็ด
ขนาดน้ำหนักลดนั่นนี่
สแกนอุณหภูมิหน่อยค่ะ
อ่า วัดอุณหภูมิ ปกติใช่ไหมสามสิบหกจุดหนึ่ง
น้ำหนักลดไหม จะวัดเจ้าน้ำหนักลดไหม
อ้าวน้าตายสวัสดีค่ะน้าเสริมสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
น้าเสริมอาฉีดวัคซีนบ่สู้ๆเด้อ
<laughs> เอาอันนี้ อันนี้วัดความดันนะเสริมนั่งลงวัดความดัน
นั่งตรงๆเลยค่ะหงายมือขึ้น
จ้า
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนเมื่อกี้แอนไปถ่ายคลิปน้องเชยเนาะนะคะอ่าน้องเชยบอกว่ารักรักลุงตรงที่ลุงทำเสียงหล่อนะจ้ะเพราะลุงจะชอบทำเสียงอาจีนะนะน้องเชยก็เลยรัก
ปกติร้อยสามสิบร้อยสามสิบสี่ข้างล่าง
อืม
อ่า เอานั่นแหละ ปกติเป็น
ความดันสูง
เจ็ดสิบเก้า
ความดันสูง
ไม่สูง ไม่สูงพอดี
ความดันสูงฉีดไม่ได้
ตื่นเต้น
แกไม่อยากฉีดเด้เปลี่ยนเป็นสาม
อยู่นู่นมากับนายแน่
ผู้หญิงเห็นไหมน่ะเห็นไหม
แม่จะกลับเหรอ
ไม่ใช่สิบเอ็ดหรอ
ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายเนาะขอเลยขอเลย
อ๋อยังเลย
ผู้ชายดีกว่า
นายยังอยู่
เซอร์ไพรส์ใครมาป้าแตน
อ้าวมาเจอ
เอาเมื่อกี้ป้าแตนมาแล้วทำไมป้าแตนมาอีก
มาเจอกัน มาเจอกันได้ไงลุงจิม มาเจอกันได้ไง
ป้าแตนพาใครมาป้าแตนพาใครมาป้าแตนพาใครมา
ฮะ พาพี่ชายมา
เหรอพาพี่ชายมาครับ เปิดตัวครั้งแรกครับ พี่ชายนะครับครับนัดถ่ายมานะครับ กับบุคคลสำคัญที่สุดนะครับมาแล้วนะครับ
อืม
นี่ เปิดตัวครั้งแรกนะครับ โอ้ย
ใช่เปิดตัวครั้งแรกไหมอ่ะ
ครั้งแรกทีนี่
โอ
เอาจ้ริงๆนะไม่เคยเห็นได้มาแบบแพ็คคู่ย่าย่าถามหน่อยย่าย่าถามหน่อยแพ็คคู่เพื่อนน่ะ
อ๋อ ถามเพื่อนให้แล้ว
อ๋อ
ย่าย่าน่าจะปกติเพราะว่าย่าเห็นบ่อย
แพ็คคู่เหรอ
ผมไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
อ่าปกติเพราะว่ามันเพราะว่ามันเป็นลูกค่อย
ไม่เห็นอ่ะ ผมเห็นครั้งเดียวคือขับรถไถติดลมอยู่ทุ่งนาตัวนั้นน่ะ
อ๋อ
แปลงนั้นน่ะ เกี่ยวยัง
เกี่ยวหมดแล้ว
เกี่ยวแล้ว
ของเจ้าน่ะ เกี่ยวรับวัคซีนน่ะแอนตาทั้งสองบอก
แล้วส่วนที่ผมปักไว้เนี่ยไม่ให้ผมกินบ้างเหรอ
สูตรสอง มีได้คอยเนาะ
เดี๋ยวต้องไปทวงตาชาญแล้วลืมนะ
เอาตรงเป๊ะเลย
เราไปดำนาเรายังไม่ได้กินข้าว
ยังไม่กินข้าวใหม่เลยเนาะ
ฟรีเลยนะ ไม่ซื้อแล้ว
อ๋อข้าวฟรี
ซื้อสองสอบแล้ว
ต้องกินข้าวฟรีด้วย เพราะว่าไปดำนา
ไปลืมเลยซื้อไปแล้วครับสองสอบ
โลกา
วันนี้ก็ให้สีอีกสอบหนึ่งข้าวสวยมาก หอมข้าวใหม่ วันนี้ วันนี้ทั้งมาพาพาคนพิเศษมาฉีดวัคซีน แล้วก็มาให้กำลังใจน้องน้องสาวหรือเอื่อยเนาะ
น้องลา
มาให้กำลังให้กำลังใจ
น้องลา
น้องลา
เป็นน้องเหรอเขาเป็นน้องเหรอ
ดูไม่ลุงจิมดูหน้าตาให้ให้ให้เป็นน้องสา
ฮะ
ให้คนเป็นเอื้อยก็ได้
ไม่ พี่พูดดังไม่ได้
ไม่
ไม่ไม่มาฉีดเหรอ
สิแล้ว
ฉีดครบแล้วเนาะแม่เนาะฉีดที่ดงหลวงแล้วเนาะยาเนาะ
จ้า จ้า
พวก
ย่าอาชี
สิครบ
เราฉีดที่
บอกว่าอยาก
แล้ว
ดงหลวง
ได้เข็มสามครับ
อยากได้เข็มสามไม่ได้แล้ว
โอ้ยพอแล้วสองเข็มก็พอแล้วลุง
สองเข็มที่สองก็เข้าโรงพยาบาลใหญ่เลย
สองเข็มก็สะบักสะบอมแล้ว
ใช่พอแล้ว
น้าตายฉีดหรือยัง
ฉีดแล้ว
เหรอสองแล้วบอก
ก็พอโอ้ยก็ด้วยกันนั่นแหละ
โอ้น้าตายสุดยอดเลยสองเข็มแล้ว
ก็ไปด้วยกันนั่นแหละ